สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำที่สุดของ Everest นะครับคือ Everest Platinum นะครับมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับราคารถนะครับอยู่ที่ สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับยังไม่รวมค่าสีนะตัวนี้เป็นสีขาวนะครับสีขาวมุกนะแล้วก็ตัวรถนะครับเป็นเครื่องยนต์ วี หก ดีเซลนะครับกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะจับคู่เกียร์ไฟฟ้า สิบ สปีดนะครับต้องบอกว่าออปชั่นคันนี้จัดเต็มนะครับแล้วก็คันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวดูว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างแล้วก็ออปชั่นของรถมีอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ รถ Everest Platinum คันนี้นะครับทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็คือแต่ดูทีละอย่างเนาะก็คือในส่วนของกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าของ Victor นะครับ ทำเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีตะแกรงนะครับตะแกรง ตัวของ รังผึ้งนะครับเป็นรังผึ้งนะครับกันพวกขินพวกแมลงนะครับเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวของกระจังหน้าเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี นะครับไฟ แอล อี ดี สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีไฟวิ่งวันตัว C สีขาวแบบนี้นะครับ ในส่วนของ อตัว รถนะครับด้านหน้าก็จะใส่ในส่วนของอชุด แต่งนะครับชุดแต่ง Victor นะครับชุดแต่ง Victor นะครับสี ขาวตัดสีดำเงานะครับมีสติ๊กเกอร์คำว่า Victor นะแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าเนี่ยก็มีให้สี่จุดนะครับพร้อมกับกล้องรอบคันที่ไปบอกไปนะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับต้องบอกว่าจุดเด่นของตัวนี้คือ เรื่องของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ที่ไปบอกไปนะครับเป็นเครื่องยนต์ วี หก สามพัน นะครับกำลังแรงม้าที่สองร้อยสิบ สองร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่ที่หกร้อยนิวตันเมตรนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับมีการ เปลี่ยน ล้อนะครับเปลี่ยนล้อ ลูกค้าลูกค้าอยากได้แนวแบบล้อซิ่งๆหน่อยล้อออฟโรดหน่อยนะครับคันนี้ก็ทำการเปลี่ยนนะครับเป็นอ่าตอนนี้เราจัดโปรนะลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นยาง Oasis นะครับ อ่าล้อล้อ Oasis นะ แล้วก็เปลี่ยนยางเป็นยางโตโยนะครับเป็น Open Country เอ ที นะครับ ซีรีส์ยางเนี่ยอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับอ่าก็ต้องบอกว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับคันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมอีกนะครับก็คือทำการโหลดลงนะครับ อ่าสองนิ้วนะครับก็เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะครับเป็นของ Profender นะครับอ่าเป็นของ Profender นะอ่าเดี๋ยวบอกให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยครับเปลี่ยนปีกนก เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะครับเปลี่ยนโช้คนะครับทำการโหลดลงสองนิ้วนะตัวโช้คก็มี sub tank ด้วยนะครับก็เพิ่มความ อ่า เกาะถนนนะครับแล้วก็นุ่มนวลนะครับให้กับตัวรถของเรานะครับ นี่ยางก็เป็นยาง เอ ที ดอกก็จะเป็น ตัวดอกแบบ ลุยๆหน่อยนะครับแบบนี้นะครับนี่ ข้างๆก็จะมีคำว่าแพลตินัมนะครับ อ่า แล้วก็ สัญลักษณ์ข้าง ตรงแก้มนะครับก็จะเขียนว่า วี หก นะครับแล้วก็ตัวรถเองก็จะมีกล้องรอบคันที่ไปบอกนะตัวแพลทินัมเนี่ยกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับรถนะครับแล้วก็ มีตัว ในส่วนของเตือนรถมาในจุดบอดนะครับตัว blind spot นะ แล้วก็ ตัวรถ คันนี้นะครับก็มีติดในส่วนของ เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับเบ้ากันรอยมือเปิด แล้วก็แรปมือเปิดนะครับเป็นสีดำเงานะครับก็ตัด เข้ามาหน่อยจริงๆนะตรงนี้มันจะเป็นสี Silk Chrome เหมือนกันแต่ว่าคันนี้ลูกค้าทำการ wrap นะ wrap เป็นสีดำนะครับ wrap เป็นสีดำ นะครับ คิ้วล้อก็อ่า คิ้วล้อก็ทำเป็นสีดำนะครับแบบนี้นะ ตัว รถนะครับ แพลทินัมเนี่ยจะได้ในส่วนของ Memory Seat ตัวเมมเบาะสามตำแหน่งนะครับสาม สาม สามความจำนะครับนี่ตัวเบาะก็จะเป็นแบบสีดำนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ อ่าปรับได้สิบทิศทางนะครับคราวนี้มันจะมี Welcome Seat นะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับอ่ะสมมติว่าผมกดกุญแจ on นะ ปึ๊บ อ่ะกุญแจ on นะครับ อ่า อ่า แล้วผมปรับเบาะเข้ามาปึ๊บ อ่ะแล้วผมเมมไว้นะครับเมมไว้ อ่ะพอเมมแล้วมันจะขึ้นบันทึก นะครับบันทึกหน่วยความจำหนึ่งเห็นไหมครับอ่ะถ้าผมดับเครื่อง ปึ๊บเห็นไหมเบาะมันจะเลื่อนออกเองนะครับ เลื่อนออกเองนะอ่ะถ้าเวลาเราขึ้นรถมาใช่ไหมครับ ปิดประตูกดกุญแจ on นะครับเบาะมันก็จะขยับเข้ามาให้นะครับนี่เป็นไง ครับมันมีความพิเศษตรงนี้แหละนะครับอ่า ตัวรถนะครับแพลทินัมจะได้หน้าจอใหญ่นะครับหน้าจอใหญ่สิบสองนิ้วนะครับขออนุญาตนะสตาร์ทรถแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตสักครู่เนี่ยตัวรถนะครับจะได้หน้าหน้าหน้าจอใหญ่อยู่แล้วนะครับ อ่าหน้าจอใหญ่อยู่แล้วขนาดสิบสอง สิบสองนิ้วนะครับแล้วก็ความพิเศษความแตกต่างของแพลทินัมเนี่ยจะได้แผนที่ในตัวเลยนะครับแผนที่ในตัวเลยเหมือนตัว Raptor นะครับ แล้วก็ ตัว คอนโซลเนี่ยจะเป็นหุ้มหนังมีเพจแพลทินัมนะครับลำโพง บี แอนด์ โอ นะตัวนี้นะได้ บี แอนด์ โอ มาจากโรงงานเลยนะนะครับแล้วก็ตรงกลางก็มีลำโพง center ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ตัวรถเนี่ยจะได้ในส่วนของ Sync โฟร์ เอ ไม่ใช่ตัว ระบบขับเคลื่อน โฟร์ เอ นะครับเป็น full ไอลักษณะเหมือน full time นะครับ นะครับ อ่าแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าอ่าตรงนี้ก็เป็นปี สองพันสิบห้า ก็จะมีระบบ Auto Start Stop นะครับเกียร์ไฟฟ้า สิบ speed นะครับอย่างที่ไปบอกนะแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวา นะครับตัวของ อ่าช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะ ตัวหลังคามันแบบยกสูงนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยจะ ทำหลังคาสีดำมานะครับ อ่าตัวนี้ทำหลังคาสีดำมาแล้วก็มีหลังคาสลูปนะแบบนี้นะครับ อ่ามีมาให้เรียบร้อย ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ แต่ขออนุญาตขึ้นมาข้างในหน่อย อันนี้ก็แบบเรียวๆเลยนะ ถ่ายกันแบบเรียวๆเลยนะครับ ตัว เบาะเนี่ยมันสามารถปรับ นะ มันปรับร้อนปรับเย็นได้ด้วย นี่ปรับร้อนปรับเย็นได้นะครับ เนี่ย ตัวตัวตัวเบาะครับ อ่า ปรับพวงมาลัยตรงอุณหภูมิพวงมาลัยอย่างเงี้ย มันปรับได้นะครับ อ่า ปรับเย็นปรับร้อนพวงมาลัยนะครับ ตัวเบาะนะครับ ก็ สมมติขับรถหน้าหนาวเนาะ อยากต้องการให้เบาะอุ่นๆหน่อยแล้วก็สามารถนั่นได้เลย ปรับได้นะครับ ตัวกล้องรอบคันที่ได้บอกก็จะมีกล้องรอบคันแบบนี้นะครับ ค่อนข้างชัดเลยแหละนะครับ แพลตินัมไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มารีวิวเพื่อได้ชมกันก็ ต้องบอกว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปก็ต้องขออภัยนะครับ อะไรที่ผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะพยายามรีวิว ให้ดีที่สุดเนาะ ข้างหลังก็จะโหลดลงมาด้วยนะนะครับ ข้างหลังด้านท้ายเนี่ยก็ ไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะมีคำว่า Platinum นะครับ Platinum อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ Platinum นะ อ่าแล้วก็ ในส่วนของ ชุดสเกิร์ตก็เป็นเขียนว่า วิกเตอร์ของวิกเตอร์แหละครับทำสีขาวปลายท่อเลขแปดนะครับ ตัดกับสีดำ นะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวเบาะแถวสามก็เป็นแบบเบาะ พับไฟฟ้านะครับ นี่จะเป็นเบาะพับไฟฟ้านะครับแถวสามนะ อันนี้นะครับต้องบอกว่าออปชั่นจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับ เครื่องยนต์แรงนะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ แล้วก็อันนี้จัดทรงนะ จัดทรงโหลดนะครับ โหลดลงมานะครับ โหลดลงมาด้วยนะ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่ สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถาม รายละเอียดกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้นะครับ ถ้ายังไงวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ